ความเกลียดชังเร้าให้เกิดการวิวาทแต่ความรักให้อภัยการละเมิดได้ทุกสิ่งนะคะพี่น้องหัวใจของคริสเตียนลูกของพระเจ้านะมีความรักเป็นความรักที่มาจากพระเจ้านะเพราะว่าการทะเลาะกันก็ทำให้เกิดการวิวาทการผิดใจกันนะแต่ถ้าเรามีความความรักเป็นพื้นฐานความรักนั้นสามารถที่จะให้อภัยการละเมิดได้ทุกอย่างไม่ว่าคนนั้นจะทำร้ายเรายังไงด้วยคำพูดหรือการกระทำเมื่อเรามีความรักของพระเจ้านะคะเราสามารถที่จะให้อภัยคนเหล่านั้นที่ทำร้ายเราได้แล้วสิ่งนี้ก็เป็นผลดีกับตัวเราเองที่เราไม่เก็บสะสมความเกลียดชังนะคะทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีทำให้เรานั้นอยู่ในสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีอยู่เสมอนะเพราะว่าเวลาที่เรายึดความโกรธหรือความเจ็บไว้สิ่งนั้นเป็นอันตรายกับตัวเราเองนะเพราะว่าคนที่เขาทำเรานั้นบางครั้งเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะเขาไม่ได้สนใจแต่เรานะคะเราเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อเราเก็บสิ่งที่ไม่ดีไว้นะคะสิ่งนั้นก็มีผลกระทบต่อจิตวิญญาณของเราแต่ถ้าเราปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไปนะคะโดยพื้นฐานความรักของพระเจ้านะให้อภัยการล่วงละเมิดทุกสิ่งเราจะกลับมามีสันติสุขและความชื่นชมยินดีเหมือนเดิมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ